สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆท้องฟ้าสวยไหมคะ เป็นรูปตัว A นะคะถ้าดูดีๆก็เครื่องบินก็ บินอยู่นั่นนะคะ สวยค่ะสวย บรรยากาศดีนะคะวันนี้ เอาจักรยานมาเข้าอู่ค่ะ เพราะว่าต้องเริ่มทำงานวันจันทร์นะคะ ชมบรรยากาศค่ะเดินกลับบ้านนะคะประมาณ3กิโล ก็เลยถ่าย บรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็สวย เข้าฤดู หน้าใบไม้ร่วงแล้วนะคะทุกคน สวยไหมคะ นี่เป็นใบเขานะคะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็เพิ่งทำใหม่นะคะทุกคน ทำเสร็จปีนี้ของปีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าอะไรไกด์กับโฮสหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เข้ามาเดินเล่นนะคะ ธรรมดานกจะเยอะนะคะ แต่วันนี้ยังเช้าอยู่บรรยากาศดีค่ะแต่ลมค่ะทุกคนลมแรง น้ำก็ใสนะคะทุกคน น้ำก็ใสค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนหิมะตก ถ้าหิมะเยอะก็ จะได้ชมตรงนี้นะคะน้ำใสนะคะทุกคน ก็ลึกอยู่นะคะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ในคลิป <laughs> ในคลิปเก็บเห็ดพูดผิดบอกว่าหน้าใบไม้ร่วงละซาน <laughs> เออค่ะต้นไม้น้องก็มีสีแดง สีแดงก็จะออกสี เหลืองเรื่อๆนะคะ ก็ธรรมชาตินะคะทุกคน แอดนันก็หยุดได้2อาทิตย์แล้วนะคะ วันจันทร์ก็เริ่มทำงานก็ยังมีน้องนก ตัวน้อย อยู่ตัวเดียวนะคะ ก็เล่นน้ำอยู่ตัวเดียวค่ะ โอ้ไปแล้วค่ะ ดอกไม้เราตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะทุกคน ยังไม่แห้งนะคะกำลังเริ่มจะ ตายแล้วนะคะทุกคน ตายแล้วค่ะ ใบดำแล้วค่ะทุกคน กระถางดอกไม้ ตั้งอยู่กลางถนนนะคะทุกคน แอดนันก็มาถ่ายค่ะ กุหลาบสวยงามค่ะ พุทราร่วงหมดแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่เหลือเลยค่ะเหลืออยู่ลูกนะคะ อ้อยสองลูก ตาดีก็เห็นนะคะเพราะว่า หล่นหมดแล้วค่ะทุกคนเต็มดินเลย นิ่มเสียหมดแล้วนะคะ เยอะมาก หล่นหมดแล้วค่ะ ไม่มีเลยค่ะเหลือแต่ใบนะคะทุกคน เหลือแต่ใบ อ๋อยังมีอยู่ ยังหลงเหลือที่ว่าเข้าสุกทีหลังนะคะเห็นไหมคะสองลูก ไปค่ะเดินต่อ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศค่ะ บรรยากาศวันนี้สวยงาม แต่ลมนะคะแต่ก็ไม่หนาว ไม่หนาวนะคะตรงนี้ก็ก่อสร้าง ไม่รู้ก่อสร้างถนนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เอ๊ะ ต้นอื่นเขาใบร่วงแต่ต้นนี้เพิ่งออกใบนะคะทุกคน โอ้ เครื่องบินค่ะเห็นไหมคะทุกคน ไปด้วยค่ะไปเมืองไทยไหมเนาะ รถสวยไหมคะ สีส้ม6คันนะคะ ชมบรรยากาศค่ะห่านเยอะ ห่านเยอะมาก มีคนเดิน กับน้องหมาที่โน่นนะคะเขาบินขึ้นแล้วค่ะทุกคน เยอะมากค่ะ อันนี้ถึงสนามฟุตบอลแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ถึงบ้านค่ะ แต่เขาก็ไม่บินนะคะ เห็นบินขึ้นหน่อยเดียว เยอะมากเลย ตาลายไหมคะทุกคน เดินไปถ่ายไปนี่ กล้องมันก็จะสั่นนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยดูค่ะ เห็นไหมคะน้องหมาวิ่งอยู่นั่นเขายังไม่บินนะคะทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ เยอะมากนะคะทุกคน ห่านทั้งนั้นนะคะทุกคน เยอะมาก ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ บรรยากาศดีแล้วก็เขาตัดหญ้าไปนะคะหญ้าก็อ่อนๆขึ้นมา เขาก็มาทานหญ้ากันนะคะ มากินหญ้านะคะ เยอะมากเลยค่ะ ทางโน้นก็ทะเลนะคะทางต้นไม้ ก็จะมีวัวอยู่ท้ายๆนู้นนะคะทุกคน สวยไหมคะทุกคน เมื่อกี้อยู่ทางโน้น มันสวนตะวัน มันก็เลยไม่เห็นนะคะ สวยมากค่ะ เยอะมาก บรรยากาศก็ดี ดูค่ะ ยาวไปเลยนะคะ เห็นไหม ชมบรรยากาศนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กด love กด Subscribe กดติดตามให้แอดนันด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแอดนันขอลงคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ Thank you to everyone นะคะ